ผู้ป่วยถูกนำส่งโรงพยาบาลด้วยอาการไม่รู้สึกตัว มีประวัติความดันโลหิตสูง ร่วมกับมีภาวะความเครียด เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์พบมีเลือดออกในสมอง และมีภาวะเส้นเลือดผิดปกติ ได้รับการผ่าตัดสมอง และพักฟื้นที่ ICU และวอร์ดนานกว่า 2 เดือน หลังจากรู้สึกตัว ผู้ป่วยนอนร้องไห้ทุกวันที่อยู่โรงพยาบาล เมื่อพบว่าไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้เหมือนเดิม กังวลเรื่องค่าใช้จ่าย ครอบครัว การดำเนินชีวิตต่อไปจากนี้ แต่หลังจากได้รับการดูแลเตรียมความพร้อม และกำลังใจจากทีมดูแล ทั้งฝ่ายแพทย์พยาบาล ทีมกายภาพ โภชนาการ เพื่อน และครอบครัว ทำให้ผู้ป่วยกลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง จนสามารถปรับตัวและดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ตามสภาพที่เป็นอยู่ และแม้จะยังไม่สามารถเดินได้ ต้องใช้รถเข็น แต่ผู้ป่วยก็สามารถช่วยเหลือตัวเองในกิจวัตรประจำวันได้ และมีกำลังใจที่จะกลับมามีโอกาสที่จะได้ทำงานได้ในอนาคต
รู้ว่าตัวเองปวดท้องปวดหัว
อ๋อ
นอนไม่ค่อยหลับ
อืม
แล้วก็เป็นความดัน
อ๋อ
ก็เครียด
เครียดช่วงนั้น แล้วก็ ไปผ่าตัดสมอง
ที่โรงพยาบาล
เป็นไรรู้ไหม
เส้นเลือดในสมองแตก
เส้นเลือดในสมองแตกอ๋อผ่าตัดสมอง
ช่วยเหลือตัวเองแล้วออกกำลังกายเนี่ย ยกแขนยกขามั่ง ตามที่กายภาพบอกอะ ตอนที่เรามาทำงาน มาทำกายภาพอะแล้วเขาสอนเราเราก็พยายามจำเอาไว้เราก็ไปนึกเอา ทำเอาเอง อยู่ที่บ้านพลิกข้าง พลิกไปข้างซ้ายได้
ทำกายภาพทุกวันเหมือนเดิมเปล่า
คือ ไปทำเอง
ทำเองทุกวันเนาะพี่อ๊อดนั่ง ขอพโย ไหวไหมคะ ได้ อ้าวนั่งได้ดีแล้วนี่
อันนี้ เตียงนี้ไขหัวสูงขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวลงนั่งโซฟาดีกว่าไหมคะ
ได้
ได้เนาะ โอ้ เมื่อยหลังไหมคะ
เมื่อย
เมื่อยมีใครนวดให้บ้างยัง
เอาปวดไม่มี
แผลที่หลังมีไหมคะ
ไม่มี
แผลกดทับมีไหมคะ
ก็มีที่ก้น
มีที่ก้น นิดเดียวเองนี่นาเป็นรอยแดงๆเฉยๆ
อาจารย์
โอ้พี่อ๊อดเดี๋ยวนั่งลงนั่งนิดนึงเนาะปกติย่าพยุงยังไงคะไหนช่วยให้พี่ทำสิ เก่งจังเลยพี่อ๊อดเนี่ยแรงดีขึ้นตั้งเยอะแล้วโอเค นอกจากกินผักเยอะดื่มน้ำให้พอนะคะนี่บางทีคนไข้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนี่ยลำไส้มันก็จะไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวเนาะตำแหน่งลำไส้ใหญ่ กดลงไปเบาๆนะคะคลึงแบบนวดอย่างเงี้ยนะเป็นวงกลม นะคะไปทั้งหมดเลย
เดี๋ยว
อืม